อ่ะ
ปล่อยตัวไม่เอามา
แอร์มิตซูนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ของเปิดแอร์เลยครับ
อะไรครับ
เปิดแอร์เลยครับ กดรีโมทเปิดแอร์ รุ่นก็ M Mitsubishi Electric นะครับ เอ็ม เอส
บัตรเลยนะครับ
ครับ G J หนึ่งแปด V A ขีด T หนึ่งนะ
เจาะใกล้สุด
มีปัญหา พัดลมหมุนเบานะ หรือไม่หมุนเลยนะครับ
เริ่มเบา
หมุนอยู่นะ
ลมมันเบามากเลย
นี่ล้างไปนานนะครับ
เพิ่งล้างไปเองครับต้มมาล้างไง
อ๋อเพิ่งล้างไว้เอง
ครับ ล้างเมื่อเดือนที่แล้ว
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอดูรีโมทนี่
นี่ครับ
ปรับสุดได้ยังเอ่ย อ๋อ ปรับแรงสุดแล้วนี่
ไอ้โจ๊กเขามาปรับให้วันนั้น
อืม แรงสุดแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ปรับทีหลัง
ไม่โจ๊กมาปรับไง
อืม
วันนั้นโจ๊กมาปรับไม่เหรอ
อ๋อใช่ใช่ปรับ
อืม
ปรับพัดลมแรงขึ้นใช่ แต่พูดถึงไอ้
อืม ตามหลักมันต้องแรงกว่านี้นะ โอเค
เหรอครับ
เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวแกะดูกัน หมุนเบานะ
แต่จริงๆปกติมันมืดไปไหม
อ๋อ เห็นนะครับ เห็น
อ่า
เป็นอินเวอร์เตอร์นะ สั่งจากบอร์ดนะตัวนี้ ไม่มี capacitor ตัวนี้ เป็นมอเตอร์ brushless มอเตอร์ brushless เสียง oscillate นะ
ตัวนี้เหรอ
ใช่ มอเตอร์ brushless เป็นอินเวอร์เตอร์ไม่ใช่รุ่น capacitor หมุนเบาแต่เสียงมีเสียง oscillate เดี๋ยวต้องวัดไฟ speed ดูกัน แดงไฟบวกสี่ร้อย สามร้อยนะ ดำเก้า เดี๋ยวดูคำสั่ง speed กัน มาเท่าไหร่นะสีขาว สีขาวนี่เป็น วี ซี ซี speed นี่เป็นสีเหลืองหรือเปล่ารุ่นนี้ วัดไฟยากหน่อยนะ
ต้องช่วยต้องช่วยเธอไหมโทรศัพท์
อ๋อไม่ไม่อะไรครับ แดงดำ ไฟ ดี ซี สามร้อยยี่สิบหกโวลต์ เสียง oscillate แดงดำ สีขาว วี ซี ซี สิบสี่จุดหกสี่
นี่คือ ที่ข้างหนึ่งไง
สีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็ สามโวลต์นะ feedback
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอไข่
ต้องวัด capa ดูแล้วกันไมโครแห้งไหม ไฟก็ปกตินะ แต่มีเสียง oscillate นิดๆอ่ะวันเจ้าของปิดแอร์ปิดเบรกเกอร์ครับ
แต่สับเบรกเกอร์บนลงหน่อย
เดี๋ยวต้องวัด
เปลี่ยนแล้วไปสับเบรกเกอร์ลง
เดี๋ยวเช็คดู capa นิดนึง ถ้าไม่นั่นก็ไม่มีอะไรมีแต่มอเตอร์อย่างเดียว ไฟปกตินะ ที่ลองรอยวัดแล้วก็วัดค่า capa นะครับก็ได้ร้อยสิบเอ็ดไมโคร ดี ซี สีขาวก็ได้สิบห้า speed สาม feedback ก็มีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับถ้าอย่างนี้ก็มอเตอร์เสียนะครับ
มอเตอร์ตัวไหน
ตัวนี้ครับ
แพงไหมครับมอเตอร์ตัวนี้
เดี๋ยวต้องเช็คราคาอีกทีนะครับ วัดแล้วก็ วัดอีกครั้งนะครับพริบสามครั้งนะ เมื่อกี้หมุนอยู่นะครับ
อะไรฮะ
กดรีโมทปิดแล้วก็ไม่หมุนอีกแล้ว หนึ่งสอง สามโอเคนะ โอเค มอเตอร์เสียนะ